สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับที่ สิบเจ็ด นะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆก็แนวทางก็จะเป็นในรอบ วี ไอ พี นะครับหุ้นนั้นปิดเสาร์อาทิตย์นะครับผมเนาะ วันนี้นะครับก็อาจจะเป็น โอ ที ของหลายๆท่านนะครับพี่ๆเนาะวันเสาร์เนาะแต่ว่านะครับพี่ๆแต่ว่า นะครับที่ทำงานน้องแอดเป็นวันเขาเรียกว่าวันชดเชยวันทำงานนะครับอืมนะครับน่า น่าเจ็บใจนะครับพี่ๆรู้สึกว่าปีนี้วันทำวันทำงานนี่จะเยอะมากๆนะครับวันหยุดนี่น้อยนะครับพี่ๆ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นหนุ่มสาวโรงงานอยู่นะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ในรอบ วี ไอ พี เนี่ยของเรามาแค่เลขเด่นในรอบเช้านะครับพี่ๆ ผมต้องขอโทษที่ไม่ได้เอามาสรุปให้นะครับน่าจะน่าจะลืมที่ทำงานนะครับพี่ๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมเอา เขาเรียกว่าอัดคลิป อัดคลิปที่ทำงานด้วยนะครับที่ห้องด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งเราไม่ทัน ทำคลิปที่ห้องก็ไปทำที่ทำงานเวลาก่อนเข้างานนะครับเนาะก็สรุปแล้ว ที่ผมดูย้อนดูในคลิปนะครับก็มาแค่เลขเด่นในรอบเช้านะครับสำหรับใน วี ไอ พี นะครับ ของวันที่สิบหกเนาะ สำหรับแนวทางวันที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทุกๆแนวทางนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ท่านใดนะครับที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆเนาะ นิเคอิเช้านะครับ วี ไอ พี นะครับนิเคอิเช้า วี ไอ พี ผมได้เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด สามตัวให้ไปที่ ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ก็มีพี่ๆเนาะมีพี่ๆสมาชิกท่านหนึ่งเนาะคอมเมนต์เข้ามาชมว่า ปากกาสวยนะครับพี่ๆเนาะก็ ติชมมาได้นะครับพี่ๆเนาะนะครับวันบางวันนะครับบางวันอาจจะรีบนะครับเนาะบางวันอาจจะรีบก็ ตัวเลขอาจจะไม่สวยนะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดบางวันมีเวลาตัวเลขก็จะสวยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณที่ติชมมานะครับ นะครับผมในรอบเช้า ส่วนในรอบบ่ายนะครับ บ่ายผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สี่สาม สี่ห้า อืม จะเขียนสี่ห้านะครับ หรือจะมาสี่ห้า สามตัวให้ไปที่ ศูนย์ สี่ ห้า หรือว่าห้าสี่ศูนย์นะครับพี่เนาะ พอดีว่าอันนี้เขียนผิดผมก็เลยต้องให้เลย เดี๋ยวเขาจะมาจริงๆ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ